ผักกูด ผักกูดของคุณหน่อยบ้านไร่องพยอมนะจ๊ะ อันนี้กินดีมีประโยชน์ช่วยลดไขมันในเลือดลดความดันได้เป็นอย่างดี เขามีสารเบต้าแคโรทีนแล้วก็ธาตุเหล็กค่อนข้างสูงทีเดียว บำรุงสายตาได้เป็นอย่างดีด้วย เนี่ยต้องตัดใบแก่ๆเขาเอาไปทำปุ๋ยนะ เนี่ยหลายคนก็เอาไปต้มดื่มนี่คุณหน่อยให้มา ใครสนใจ ซื้อต้นมงต้นไม้ไปติดต่อที่ช่องบ้านไร่พยอมนะจ๊ะ หลิงเหล็กเอ่อหญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่พยอมไปดูนะ แล้วก็อยากได้ต้นไม้อะไรเนี่ยก็เอาไปไปติดต่อ ทักหาได้ อร่อยมากเลยนะเนี่ย หลายคนเอาไป เอ่อไปผัดไปแกงทำเมนู เอ่อผักกูดได้เป็นอย่างดี อันนี้เรามาตัดแต่งเขาตัดแต่งใบ เนี่ยแตกกอมาแบบเนี้ยเราก็แยกไปปลูก เนี่ยเราก็จะแยกไปปลูกได้นะจ๊ะเขาแตกกอมาแบบเนี้ย รู้ไหมแตกกอมาแล้วก็แยกไปปลูก นี่นี่แตกออกมาแล้วก็เอาไปแยกไป เอาไปปลูกได้อีก แง่ อันนี้ไปทำปุ๋ยอันนี้ทำปุ๋ย เห็นปะ กินดีมีประโยชน์นะจ๊ะ ไปติดต่อหาซื้อได้ที่ช่อง บ้านไร่เมืองพยอม ทักหาเลยว่ามีต้นพืชอะไรบ้างคุณหน่อยเขาขายของไอ้ขายต้นไม้ ดูแลหน่อย เออ ใบแก่ๆบางทีเขาก็หมดอายุไขเขาก็จะแก่ไป เราก็มาต้องมาดูแลต้นเขา เดี๋ยวต้องหาหม่องขยายให้คุณหน่อยแล้วเนี่ย กินสดๆก็อร่อยนะ แต่แดกหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลาชีวิตมีชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้เด้อไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็ตรวจ สายตาด้วยนะจ๊ะ แค่นี้นะ